โจทย์ปัญหาระบบสมการในข้อที่ 8 ค่ะ ข้อสุดท้าย รถบัสวิ่งออกจากสถานีหมอชิตไปจังหวัดเชียงใหม่ด้วยอัตราเร็ว 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อีก 2 ชั่วโมงต่อมารถบัสอีกคันหนึ่งวิ่งออกจากสถานีหมอชิตไปจังหวัดเชียงใหม่ด้วยอัตราเร็ว 125 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยใช้เส้นทางที่รถบัสคันแรกวิ่ง ถ้ารถบัสคันที่ 2 วิ่งด้วยอัตราเร็วคงที่ และไม่มีการจอดพักระหว่างทาง รถบัสคันที่ 2 จะวิ่งไปพบกับรถบัสคันแรก เมื่อออกจากสถานีหมอชิตเป็นเวลากี่ชั่วโมง และเป็นระยะทางจากสถานีหมอชิตกี่กิโลเมตร เพราะฉะนั้นเรามาวิเคราะห์ก่อนว่า มันมีรถบัสอยู่ 2 คัน คันแรกวิ่งด้วยอัตราเร็ว 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ และ 2 ชั่วโมงต่อมา อีก 2 ชั่วโมงต่อมา รถบัสคันอีกคันหนึ่งก็คือคันที่ 2 นะคะ วิ่งไปเชียงใหม่เหมือนกันด้วยอัตราเร็ว 125 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เส้นทางเดียวกันกับรถบัสคันแรก เขาอยากทราบว่าถ้ารถบัสคันที่ 2 วิ่งด้วยอัตราเร็วคงที่และไม่มีการจอดพักเลยนะคะ รถบัสคันที่ 2 จะวิ่งไปพบกับคันแรก เมื่อเวลาผ่านไปกี่ชั่วโมง และเป็นระยะทางเท่าไหร่ที่รถบัสทั้งสองคันนี้พบกันนะคะ เพราะฉะนั้น เขาถามหาระยะทางและก็เวลาถูกไหมคะ เราก็กำหนดเลยวิธีทำ เรามีสูตรนะคะ ระยะทางคือ s เท่ากับ vt ระยะทาง เท่ากับอัตราเร็ว คูณด้วยเวลาใช่ไหมคะ s คือระยะทาง v คืออัตราเร็ว และ t ก็คือเวลา เพราะฉะนั้นตอนนี้เราไม่รู้ว่าระยะทางเท่าไหร่ เราก็ให้ s เป็นระยะทางที่รถบัสทั้งสองคันพบกัน และ t ให้ t เป็นเวลา ที่รถบัสทั้งสองพบกันเหมือนพบกับคันแรกก็ได้พบกับคันแรก ทีนี้ มีรถ2คันนะคะ รถบัสคันแรก วิ่งด้วยอัตราเร็ว 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะฉะนั้นรถบัสคันแรก ได้ระยะทาง จากสูตรของเราคือ S เท่ากับ VT นะคะ เพราะฉะนั้นระยะทางของรถคันแรกก็จะเท่ากับอัตราเร็ว ก็คือ 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คูณด้วยเวลาก็คือ t แต่คันแรกเนี่ยนำไปก่อนแล้ว 2 ชั่วโมง เพราะฉะนั้น t จะต้องบวก 2 นะคะ ก็จะได้ s เท่ากับ 75t บวกด้วย 75 คูณ 2 เป็น 150 ให้เป็นสมการที่ 1 ต่อมารถบัสคันที่ 2 หลังจาก 2 ชั่วโมงแรก ที่รถบัสคันแรกไปแล้ว คันที่ 2 ก็จะวิ่งได้ระยะทาง S เท่ากับ VT เหมือนกันนะคะ แต่ว่ารถคันที่ 2 วิ่งด้วยอัตราเร็ว 125 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งตอนนี้ t ก็คือเวลา เราไม่รู้ว่าเวลาเท่าไหร่ ก็ใส่ตัวแปรไว้ก่อน มีระบบสมการ 2 ตัวแล้วนะคะ เขาบอกว่ารถบัสทั้ง 2 คันนี้จะพบกันในระยะทางเท่าไหร่ และคิดเป็นกี่ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเราก็มาหาว่าเขาจะพบกันเมื่อเวลาเท่าไหร่ ระยะทาง 2 คันนี้เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นรถบัสทั้ง 2 คันพบกันในระยะทางเท่ากัน ซึ่งรถบัสคันแรกระยะทางคือ s เท่ากับ 75t บวก 150 คันที่ 2 ระยะทางคือ 125t ครูก็จะเอาสมการที่ 1 มาเท่ากับสมการที่ 2 เพราะระยะทางของเขามันเท่ากันนะคะ จะได้ คันแรกได้ระยะทางคือ 75t บวก 150 คันที่ 2 เท่ากับคันที่ 2 คือ 125t เอา 75t ย้ายไปฝั่งโน้นค่ะ ได้ 125t ลบ 75t 125t บวกลบ 75t ก็จะได้ 50t ฝั่งนี้มี 150 เราหา t คือเวลา เอา 150 หาร 50 ได้ t ออกมาคือ 3 ดังนั้น รถบัสคันที่ 2 จะพบกับรถบัสคันที่ 1 เมื่อเวลาผ่านไป 3 ชั่วโมง หาเวลาได้แล้ว ต่อไปเขาจะอยากรู้อีกว่าระยะทางเป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็คิดเป็นระยะทาง เนื่องจากว่าระยะทางของรถบัสคันแรกตรงนี้กับรถบัสคันที่ 2 มันเท่ากัน เพราะฉะนั้นหนูสามารถแทนค่า t นะคะซึ่งมีสูตร s เท่ากับ vt หนูสามารถแทนค่า t ในสมการไหนก็ได้แทนค่า v แทนค่า t นะคะขอโทษ แทนค่า t เท่ากับ 3ในสมการที่ 2 ละกันนะคะ จะได้ s เท่ากับ 100ขอแทนตรงนี้ ได้ s เท่ากับ 125 คูณ 3 เท่ากับ 375 ระยะทางได้ 375 กิโลเมตร เพราะฉะนั้นรถบัส2คันนี้จะเจอกันเมื่อเวลาผ่านไป 3 ชั่วโมง และเป็นระยะทางก็คือ 375 กิโลเมตรค่ะ